ເພິ່ນກຳລັງຊິເຮັດກ້ອຍປາວ່າຊັ້ນ ນ້ຳໃສນ້ຳໃສ ຍິ້ມ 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 ຍິ້ມ
อืมก้อยปลาลำบากลำเบ็น ส่วนสิได้กินส่ำนี้
ເອີ ຄັກສຸດ ປາຊິວໂຕບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເດີ້ກິນນຳກັນ ຈວດຈວດມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈວດ
อยู่ไสน้อ
ກ້ອຍປາຢູ່ທີ່ນ້ຳຫຸ້ມເນາະ ຈວດ ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງເຮັດກ້ອຍປາເນາະ ສາຍ ฝ้າຍເນາະ
อืม
ກ້ອຍປາຢູ່ນ້ຳຫຸ້ມເພິ່ນວ່າ ປາເປັນຕາແຊບແທ້ ປາເຕັ້ນເດ້ນີ້ນະ ເພິ່ນກ້ອຍນີ້ນະ ປາຊິວ ອີກ ເບິ່ງນີ້
หักดีตัวนั้นไข่มดแดง
ຄວາມ ຄັກປາຊິວນະ ເອີ ແຊບຄັກແທ້ແນວນີ້ ມາມາມາພີ່ນ້ອງ ຈວດພີ່ນ້ອງ
ไม่ใช่หลาย เอาหมกแกงนี่เขาอยู่เลย
ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ປ່າຄືເກົ່າ ບໍ່ມີນາແຖວນີ້ນະ ມີແຕ່ປ່າພຸ້ນນະ ຈວດ
โอ้
ກຳລັງຊິແລ້ວເພິ່ນວ່າ ຈັກໜ້ອຍສຳເລັດແລ້ວວ່າຊັ້ນ
ที่
ນີ້
หยุดก่อนหยุดก่อนยังเครื่อง
ເອົາ ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງອັນເອາະນ້ຳປາແດກມາໃສ່ແລ້ວຕອນນີ້
น้ำปลาแดกน้ำปลาแดก
ອືມ ຄັກສຸດ
ใส่ลงไป
ສາຍຟ້ານະ ເອີ ໃສ່ລົງໄປເນາະນ້ຳປາແດກ ໝາກເຜັດໃສ່ລົງ ເຂົ້າຂົ້ວໃສ່ລົງ ເອີ ກາຍວ່າແຊບ
แซ่บสุดเนาะ
ແຊບສຸດ
โคเล่โคเล่
เลือกครบเลือกครบแต่บอลดีๆเว้ย
หอม
เนี่ย
โอ้ของแท้บ่ได้เก็บไปใส่ไว้
ຫອມລົງ ເຂົ້າຂົ້ວລົງ ຄົນ ຈົບ
โอ้ทรงแซ่บเลยว่ะ
ອ່າ ຄົນລະພຸ້ນນະ ໂອ້ ຄັກສຸດ ມາບແສງຊິວ
อันนี้ผ้าหอมเนาะ
นี่เก็บมาไหมกับสี่ห้าใบอ่ะ
มีคนไทยมีไทยรูปไทยภาพ
อืมของแท้เราชิมก่อนบัดนี้นะให้ตากล้องชิมก่อน
มีคนไทยรูปไทยภาพ
ชิมดูนัวอยู่บ่ส้ม
นัวอยู่นัวส้มพอดีละ
ดูบ่ส้มชิมก่อน
แซ่บแซ่บแซ่บ
เฮ้ยแกงนี่ทั้งสมทั้งขม
ชิม
เฮ็ด
มึงเสียมึงไหมขมกว่าอยู่นี่สมกว่าอยู่นี่
จังได
นะ
พอดีแล้วกว่า
จะห่างๆเลยบัด
โอเคเนาะเอาส่ำนี้
อืมได้ละ อืมหอมผักนึงแล้วเนาะ
อืมขม
ท้องยังเบ่งอยู่
คักคักคักโอ้สหายฝ่ายเฮ็ดคักหลายแซ่บสุดอ่ะอืม
แซ่บบ่
อืมมันตกอีกไปคือไปเอาหมดแล้ววะ
ຫຶ
ไป
ຫຍັງ
ทางลายทางลาย
อืม
ใส่พุ่นมาครับ
ຫຶ
ก็ได้ข้าวกล้อง
บักกล่อง
ตื่นมามีแต่กินข้าว
เต็มอืม
กินแล้วเราก็ซอกกินซอกกินแล้วก็กิน กล้องมันสดนะมัน
ไปด้านนำด้านจังต้อยไอ้ที่พากันกินปลาเต็มกัน <coughs> กำลังลามเต็มบังมานี่มาแล้วกินเต็มเลยตับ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 เต็ม
ร้านจะต่อ
อืมด้านจังต้อยได้นอนอยู่นั่นคืนหนึ่ง
ตอนไปขึ้นถ้ำนะ
อืม.